มาก่อนหนึ่งเมนู ข้าวหมูแดงหมูกรอบ อันนี้มีของกินเล่น
ช่วงนี้หมูแพงนะทุกคน
แต่ร้านนี้ก็ถือว่าให้เยอะอยู่นะ เอาเมฟ
ผมอยากให้กินตัวนี้ ตัวนี้ปีหนึ่งจะมีสักครั้งหนึ่ง ผมเป็นบาริสต้ามือสมัครเล่นนะครับ
นี่ยี่ห้อนี้นะทุกคน ปีหนึ่งได้กินหนึ่งครั้ง
เปื่อย
มันเหมือนมันไหม้วะพี่ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เป็นวันหยุด
มันหยุดของเรา
เดี๋ยวเราจะพาไปกินของอร่อย ย่านดอนเมือง เป็นร้านเย็นตาโฟ ชื่อร้านเย็นตาโฟเมืองทอง เขาบอกว่าเจ้านี้น้ำแบบอร่อยมาก ลูกชิ้นปลานี่คือเด็ดทำใหม่ทุกวัน เดี๋ยวพาไปกิน วันนี้ทำเป็น อี พี ของกินบ้างดีกว่า เราทำหลายอย่างแล้ว ยังไม่เคยทำของกินเลย
ถูกใจบะ
อะไรนะ
<laughs> ถูกใจบะ
เออ ถูกใจบะใช่ไหมนี่ดูหน้าบะพาไปกินของกิน นี่ไหนดูดิ วันนี้พาไปกินของกิน ดีใจไหม ชอบกินเส้นอยู่แล้วนี่
ใช่แล้วเราเป็นสายเส้นนะทุกคน ถ้ามีแบบร้านแนะนำบอกเราได้เลยเราไป
ไกลแค่ไหนก็ไป
ไป
โอเค งั้นเดี๋ยวไปกันเลย
ไปเลย
จู้โอเค ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วทุกคน เดี๋ยวเราจะเข้าไปกินในร้านกัน ไป ข้ามฝั่ง ข้ามฝั่ง สวัสดีครับพี่เอ็ม นี่พี่เอ็มเจ้าของร้าน น่ากินมากเลย เดี๋ยวเราไป
ออเดอร์เลย
นั่งโต๊ะก่อนดีกว่า โอเคครับผม นี่ตอนนี้เราก็สั่งไปแล้ว เดี๋ยวพี่เขาจัดให้ แต่ว่าตอนนี้นี่มาก่อนหนึ่งเมนู
ก๋วยเตี๋ยว
ข้าวหมูแดงหมูกรอบ เนื่องจากบะหิวมาก อันนี้มีของกินเล่น
ใช่
เนี่ย เดี๋ยวเราลองชิมดู ลองชิมหมูกรอบดูเถอะ อืม น้ำโอเคไหม
ช่วงนี้หมูแพงนะทุกคน
แต่ร้านนี้ก็ถือว่าให้เยอะอยู่นะ น้ำอร่อย
อร่อยอ่ะดี
ซอสอร่อย
หมูแดง
ไม่เละเกินไป มันโอเคอ่ะ มันไม่เหนียวเกินไป หมูแดงอร่อยไม่เหนียว อืม
Enjoy enjoy ยั่วทุกคนมาก่อนเออ
ว้าว ลวกจิ้ม
น่าทานใช่ไหม
ใช่ ลวกจิ้ม คนหน้าตาอาหารคือดีมาก
อะไรเอ่ยมาแล้ว
ดูนี่ดู
เรายัง enjoy อยู่เลยอะ
น่ากินมาก นี่ลวกจิ้ม นี่เย็นตาโฟเส้นปลา คือสุดจัด เดี๋ยวชิมให้ดู
เดี๋ยวชิมให้ดูเลย นี่ทุกคนดูลวกจิ้มเขา เยอะมาก
อันนี้คือลวกจิ้มนะ นี่แล้วก็อันนี้เย็นตาโฟ
เส้นปลา เดี๋ยวให้พี่กิวคลุกแล้วก็ชิมก่อนนะ
อืม น้ำอร่อย
หุย ให้เยอะมาก
ให้เยอะมาก อันนี้คือเขาให้ปกตินะทุกคน ดูเส้นดิ
เราจะชิมลูกชิ้นหน่อย
ดูดิ เส้นใหญ่มาก
ได้แล้วครับ
ขอบคุณครับ อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะทุกคน นี่หูเส้นมาเดี๋ยวเราให้ดูเส้น มือใหม่หัดรีวิว
เข้าไปก่อน
ดูเส้นดิ เยอะมาก อันนี้คือสั่งธรรมดานะเนี่ย คือเยอะจริง ถ้าเป็นแบบที่เราเคยกินอ่ะ ถ้าเส้นไม่สดนะเส้นปลาแม่งเหม็นคาวเลย อันนี้คือดี
อุ้ยเส้นใหญ่ด้วยนี่
เส้นใหญ่ ลองชิมดูเธอลองชิมดู
นี่ โอ้ไม่ต้องปรุงแล้วเนาะ
อืม ปลาหมึกเนี้ยคือดีมาก เขาเรียกหมึกอะไร
หมึกกรอบปะ
อืม
อันนี้ให้พี่คิวพี่คิวชอบกินเกี๊ยว มากันได้นะทุกคน
ร้านอยู่ตรงไหนนะ แจ้งวัฒนะสี่
ได้ค่ะสิบสี่เข้าซอยมา
เข้ามาในซอยแจ้งวัฒนะสี่ก่อนถึงข้าวผัดปูเมืองทอง
ใช่
ร้านอยู่ซ้ายมือ ชื่อร้านเมืองทองเย็นตาโฟเข้ามาก่อนถึงข้าวผัดปูนะเนี่ยช่องเรามีเรื่องของตัวเองด้วยนะ
กินด้วยอวดด้วย ลูกชิ้นกลมอ่ะ
แต่ถ้ามาตอนเที่ยงเที่ยงคนเยอะหน่อยให้โทรสั่งได้ นะครับเมฟ ถ้าใครผ่านไปผ่านมาลองแวะดูแจ้งวัฒนะสี่นะ เดี๋ยวเราขึ้นเพจให้ตรงนี้ บึ้งไง แล้วก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์แมปไว้ใต้ล่างเหมือนกันกับลิงก์เพจลองแชทถามได้ โอเคเดี๋ยวขอกินกันก่อนนะทุกคน โอเคทุกคนตอนนี้คือกินเสร็จแล้วดูสภาพ
เกลี้ยง
เกลี้ยง แล้วก็นี้เดี๋ยวเกี๊ยวเรากลับไปกินบนรถต่อ เดี๋ยวก่อนกลับเดี๋ยวเราไปคุยกับเจ้าของร้านหน่อย เพราะว่าตอนช่วงเที่ยงที่ผ่านมาเนี่ยคือคนเยอะมาก
แน่นมาก
คนเต็มร้านดูของ ของสดทุกคนของสดสดทุกวันนี่พี่เอ็มเจ้าของร้านนี่ไงนี่ร้านเปิดมากว่าสามสิบปีนะใช่ไหมพี่เอ็ม
ครับสวัสดีครับ ใช่ครับใช่
เปิดกี่โมงปิดกี่โมงพี่ร้านพี่
เปิดแปดโมงครึ่งครับแล้วก็ปิดสามโมงครึ่ง
เปิดทุกวันไหม
เปิดทุกวัน
อ่าเปิดทุกวันนะทุกคนเปิดแปดโมงครึ่งปิดบ่ายสามโมงครึ่งแต่ถ้าจะให้ดีคืออย่ามาช่วงพักเที่ยงเพราะว่าคนจะเยอะมากถ้าเป็นไปได้คือมาก่อนเที่ยงหรือว่าหลังเที่ยงไปนิดนึงสักบ่ายโมงอะไรอย่างเงี้ยมีช่องทางไหนบ้างพี่
มี Delivery จะมี Grab มี ไลน์ แมน Robinhood แล้วก็มี Shopee Food
แล้วก็มีเพจนะเดี๋ยวเราขึ้นไว้ให้ตรงนี้ ตรึง แล้วก็เดี๋ยวมีลิงก์เพจไว้ด้านล่างด้วยเผื่อคนเข้าไปดูฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วก็มีข้าวหมูแดงด้วยนะถึงช่วงนี้หมูแพงแต่ว่าร้านนี้ให้หมูเยอะยิ่งน้ำซอสนี่อร่อยมากแล้วก็วันนี้เดี๋ยวร้านเพมเรารีวิวประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเรากลับมารีวิวใหม่
ได้ครับยินดีครับ
โอเคครับพี่เอ็มสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
bye bye บุยเดี๋ยวเราพาไปกินร้านกาแฟก่อนซื้อกาแฟกลับบ้านหน่อยเอ๊ะก่อนกลับก่อนกลับไปร้านกาแฟร้านนู้นหน่อยหลังจากที่เราไปร้านเย็นตาโฟเมืองทองฝั่งตรงข้ามตรงนู้นข้ามฝั่งมาก็จะเจอร้านกาแฟร้านนี้คือดีมากทุกคนเดี๋ยวเข้าไปดูในร้านกันเป็นร้านบ้านกาแฟสดเด็กสวนกุหลาบนะไม่ต้องบอกนะเด็กสวนกุหลาบแน่นอนบรรยากาศในร้านก็จะเป็นแบบสไตล์ไม้ไม้ไม้หน่อยได้กลิ่นหอมกาแฟเดี๋ยวเราลองไปถามบาร์เทนเดอร์ร้านนี้ดูพี่อ๊อฟครับร้านนี้คั่วกาแฟเองไหมครับพี่
บ๊ายบาย
คั่วคั่วเองไหมครับร้านนี้ค่ะร้านนี้คั่วเองนะครับเดี๋ยวเราสั่งเอากาแฟส้มหนึ่งแก้วที่นี่ก็จะมีพวกกาแฟ cold brew ด้วยนะนี่นี่นี่ ทำเอง สกัดเองที่นี่แล้วก็มีพวกขนมขนมเดี๋ยวเราไปรอชิมดีกว่าได้แล้วกาแฟส้มสีสวยสีสวยทุกคนเดี๋ยวลองชิมดู เออกาแฟโอเคเวลาชิมเราชิมเป็นชั้นเราแทงหลอดลงไปตรงๆก่อนชิมเป็นชั้น layer
อะไรเนี่ยแท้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  ตื่นเลย
อร่อยโอเค ชาเขียวใช่ไหม
ชาเขียวเย็นหวานน้อยนะคะทุกคน ต้องคน
คนไงนะ
อร่อยอร่อย ชื่นใจเลย
นี่บาร์เทนเดอร์เราบาร์เทนเดอร์เรานะครับ very good
ต้องใส่แว่นด้วยนะ
เราต้องใส่แว่นมันเป็นคอนเซปต์เขา หลังจากที่เรากินนะนะกาแฟส้มชาเขียวไปเมื่อกี้เราเดินมาด้านในเนี่ยเราเจอ slow bar เราก็ถามว่าพี่ขายขายอุปกรณ์หรือว่าขายอะไรเขาบอกไม่ขายกาแฟแต่กาแฟเนี้ย slow bar อย่างเงี้ยคือแล้วแต่อารมณ์บาเลต้าซึ่งวันนี้เรามีโอกาสบาเลต้าออฟจะทำให้กินนะครับเออเราต้องยังไงบ้างครับคุณออฟ
เลือกเลยครับ
เลือกเมล็ดก่อนโรบัสต้าดีกว่าตัวนี้อ่ะกลิ่นน่าจะหอม
ไหน
แนะนำได้ไหมแนะนำมันแตกต่างกันยังไงบ้าง
ผมเลือกให้ดีกว่าผมอยากให้กินตัวนี้
แต่ไม่เปรี้ยวมากนะ
ตัวนี้ปีหนึ่งจะมีสักครั้งหนึ่ง
ปีหนึ่งจะมีหนึ่งครั้งนะครับ อันนี้ถ้าใครรู้ช่วยคอมเมนต์หน่อย ปีหนึ่งมีหนึ่งครั้งเหมือนไวน์เลยเนาะเออรสชาติน่าจะออกเปรี้ยวไหมเปรี้ยวเหมือนไวน์ไหม
เปรี้ยว
อ่าโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันขั้นตอนที่เราทำ
ผมเป็นบาริสต้ามือสมัครเล่นนะครับ
นี่ไงนี่
อาจจะมีทำผิดบ้างก็ต้องขออภัย แต่ดูท่าแล้วน่าจะผิดหมด
ความน้องอยากกินพี่ก็จัดให้
ไม่ทันได้ตั้งตัวอะไรเลย
นี่เริ่มตวงนะครับทุกคน
มันต้องใช้กี่กรัมอะครับเนี่ย
ฮะยิบหายแล้วใช้กี่กรัมพี่เอามาเนี่ย
อยู่ที่ฟีลลิ่ง
คือไม่มีทฤษฎีครับอารมณ์ล้วนๆทุกอย่างขึ้นอยู่กับอารมณ์นี่ใส่เครื่องบดแล้ว
ลองดม
ลองดมดูทุกคนอ่ะลองดมดู อ้าวไม่ใช่เหรอเออได้กลิ่นคล้ายๆไวน์เนาะกลิ่นคล้ายๆไวน์ออกเปรี้ยวๆหน่อยนี่ยี่ห้อนี้นะทุกคนปีนึงได้กินหนึ่งครั้ง
เขาก็บอกมาเหมือนกันอย่างนั้นนะไม่รู้ว่าผมโดนหลอกขายหรือหรือหลอกซื้อหรือเปล่า
ปีหนึ่งได้กินหนึ่งครั้งเพราะว่าปีหนึ่งเราไปซื้อแค่ครั้งเดียว หลังจากเราบดเสร็จ
การการที่จะดูว่าเวลาบดจะออกมาดีไม่ดีนะครับเราต้องมาใส่นี้
ดูไหมครับดูไหม
แล้วก็ ค่อยๆนวดแล้วหน้าตามันต้องเหมือนคนกำลังอยากนะว่ามันได้ที่อ๋อรอกาแฟเหรอเอา
ไม่ใช่ ไม่ใช่ยานัด นี่นี่นี่เทลงกลวย หลังจากเตรียมเมล็ดเสร็จปุ๊บต้องเตรียมอะไรบ้างพี่อ๊อฟ
เราต้องมีการชั่งตวงดูความหนักดูกาแฟดูน้ำไหลใช้เวลากี่นาทีแต่วันนี้ตอนนี้ผมจะไม่ใช้ผมจะทำด้วยฟีลลิ่ง
นี่เป็นไงแดกได้ก็แดกแดกไม่ได้ก็เททิ้งไป
ถูกต้อง
ตาชงตาช่างไม่ใช้ด้วย
เราใช้ความรู้สึก
นี่
กาแฟที่อร่อยต้องทำจากใจ
อืม กลิ่นหอมมาเลยไม่ใช่จากที่ดิฟนะจากเครื่องนู่น นี่เราจะให้ดูนี่วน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  สุดจัดกลิ่นหอมมากทุกคนดูทำไมต้องดูนาฬิกาด้วยครับพี่ครับ
เพราะว่ามันมันเป็นการเร่งความเปรี้ยวหรือกลบความเปรี้ยวหรือทำให้ขมอะไรได้ผมก็ดูเหมือนเท่จริงๆก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรกับเขาหรอก
โอเคเดี๋ยวเรามารอชิมกันตอนจบเลยดีกว่าทุกคน โอเคหลังจากที่เราดิฟเสร็จเรียบร้อยแล้วไม่ใช่ไม่ใช่เลอะเทอะเลอะเทอะเลอะเทอะไม่ใช่ซอมบี้
เออผมหาฝาปิดไม่เจอครับว่าไงก็อย่างนี้เลยก็แล้วกัน
หอมนะทุกคน เออหอม เอาขวดยาดมมาใส่เอาไปดมในรถ อันนี้ยังไงชนแก้ว มีไม่ยำด่างไหม
เฟื่อย
มันเหมือนมันไหม้วะพี่
เออ
กูบอกแล้วขวดหนึ่งอ่ะขวดหนึ่งเนี่ยนะขวดหนึ่งนี่นะทดลองกันเท่านี้แดกได้เท่านี้ หนึ่งปีมีครั้งเดียวได้แดกแค่ปีละครั้งด้วย มันไหม้ใช่ไหมเบมใช่ไหมคุณน้องคุณยอมรับได้
ก็ ผมจะบอกว่าผมไม่รู้
ถ้าอย่างที่แต่มันได้หอมแหละทุกคน
เดี๋ยวรอเดี๋ยวเดี๋ยวรอตอนมันเย็น
ใช่มันจะได้อีกรสชาติหนึ่ง
คราวนี้มันจะเป็นอีกแบบนึงรู้สึกมีผลไม้ใช่ครับ
ไม่แต่อร่อยอร่อย
แต่มันเฟื่อน ตั้งแต่ลองดิฟมาก็หลายปีแล้วล่ะครับ
เอางี้เลยกันพี่ท็อปง่ายๆนะ
ทุกครั้งครับ
ไม่ไม่ไม่ถ้าใครชอบคลิปนี้ <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับฝากติดตามพวกเราด้วยช่อง BAQQ คิววันนี้ขอบคุณร้านเย็นตาโฟเมืองทองเย็นตาโฟแล้วก็ร้านบ้านกาแฟสดวันนี้เราก็มาแบบเร็วๆไม่ได้นัดพี่ไม่ได้บอกพี่เขาก่อนเลยก็มาเลยมาถึงก็จับกล้องพี่เขาก็งงๆบอกทำไมมึงไม่เตือนกูก่อนเลยมาถึงก็เอาไมค์เหน็บเลยอะบ๊ายบายทุกคนขอบคุณมากนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะบาย